วิธีเฮ็ดสปริง อันนี้ลวดสปริงจากขั้นโฮมเด้อ ขั้นโฮมนะซุ่มกลม ตัวนี้ค้อนผมก็เฮ็ดมาแล้ว ค้อนเหล็กแป๊บตัวนี้เอาไม้เราไม้ไผ่เสียบลง เสียบเซให้มันแข็งแรง เวลาเจาะหูไม้มันสิบ่แตกโอนเหล็กแป๊บมันสิบ่แตก แล้วก็เอาลวดหรือว่าเสียกมัดขอบมันไว้เกาติด แล้วก็มาวัดกลาง วัดกลางแล้วก็เจาะหู ตามเพนียดไผมันนะครับ ตามเพนียดไผมัน ของผู้ใดยาวเท่าใดก็เฮ็ดส่ำนั้น ผมก็สิใส่อยู่ประมาณนี้เดี๋ยวผมสิไปเฮ็ดให้เบิ่ง พันเขาในนะครับพันเขาใน พันเกี่ยวเขาหาใน แล้วก็ค่อยๆเฮ็ดนะครับเนี่ย มันสิเกี่ยวมีคนมาหาพอดี เกี่ยวทีๆนะครับ อย่าเห็นวะ เกี่ยวทีๆติดกัน
โอ้มีหอดปากกัด
เดี๋ยวผมถ่ายคลิปอยู่ ข้าวเดียว มันสิมีบักตัวนี้เดี๋ยวเกี่ยวฮอดนี่ เกี่ยวฮอดประมาณนี้
พะเนียดบ่
ฮะ เดี๋ยวข่อยถ่ายคลิปอันนี้อยู่ข้าวเดียว มันจะแฮกเฮ็ดได้ตอนเดียวอยู่นี่ พันไปเรื่อยครับ
สปริงบ่
แม่นครับ
บ่พันยากบ่พันซั่น
พันยากอยู่ <laughs> ผมก็เฮ็ดแบบถนัดเคยเฮ็ดจังซี่นะ เฮ็ดอันบล็อกมันใส่บ่เป็นไหมบ่รู้จักเฮ็ด ก็สิได้อยู่ประมาณนี้นะครับก็พอไว้ซะก่อนนี่ถือว่าได้แล้วไปต่อนกทางไหนครับ
บ่ได้ไปต่อสิมาเอานกของพระเยซู
อ๋อ เพิ่นคือกาไข่ ตัวนี้ ขางที่สองก็เคี่ยนคือกันครับ เพราะว่า เดี๋ยว
เอาว่างซะนี่บ่บัด
ครับเอาว่างใส่เลย นี่ผมสิว่างใส่เลยผมสิบ่จ่อหู สิว่างใส่เลยสุบปั๊บเลย สุบปั๊บมันสิได้อยู่ประมาณนี้เลย เวลาสิเปลี่ยนสปริงหรือว่าหยังก็ถอดออก อ๋อลง ความกว้างความห่างตามไม้เพนียดไปเลยครับมักเฮ็ดได้เบิดล่ะ
อยากพร้อมกัน
มันนั่นอยากห่างแล้ว มันกดไปมันแยกเอง ห่างนี่ก็เกี่ยวกันล่ะ เกี่ยวกับใน ถือทางบ่วะ <laughs> ถือทางแล้วเกี่ยวให้เป็นทางเดียวกันเด้อผมก็หลงคือกัน ถือทางอยู่ดอกที่บ่ถือก็เฮ็ดใหม่ซั่นล่ะถือว่าไง
ถือแล้ว ถืออยู่ เพราะว่ามันมาทางเดียวกันเลย มาทางเดียวกันก็ถือที่ตัว
โอ้อันนี้อาจจะเบี้ยวแหน่นิดนึงบ่เป็นหยังครับ
เขียนสปริงอยู่
อาจจะเขียนยากนะครับหาวิธีเฮ็ด ไม่อันนี้ผม เฮ็ดแบบนี้เลย
เออนี่กล่อง
ผมบ่มีบล็อกบ่มีบ่ได้เฮ็ดบล็อกเฮ็ดหยังใส่
บ่กล้าเขียนมาข่อยนี่ข่อยเรียกเขียนแสดงพัฒนา
อันสปริงแข็งเฮ็ดบล็อกใส่เด้อ
ถ้ารถสปริงแค่เขียนแบบนั้นหลุดมือมาเลยดิ
อย่ามาเขียนเลย
หลุดมืออีกคนละดิ ตำรวจค่าเจ้าของบ่ดี หลุดมืออะไรอยู่ โอ้ วางได้ก่อน
ก็สิได้อยู่ประมาณนี้เนาะ อันนี้ก็สิมาซุบใส่เลย
นกไหม้บ่เนี่ยนก
แม่นครับ นกเพิ่นเหล่ามาให้
เพื่อมาให้
อันเด้อเจ้าของรถ
แปลนบ่
ก็สิมาล็อกตัวหัวน็อตตัวนี้อย่าล็อก ใส่ตัวนี้มันโดยตรงแล้วมันงอ เพราะเดี๋ยวสิเสียหายเฮ็ดตัวล็อกทั้งนอกต่างหากไล่งามบ่
เขาคือไล่เรียนกัน
มีหดบัว อยู่ก้น อันนั้นนะครับเสร็จแล้วครับเพิ่นอันสปริง
เชียงน้อยๆบ่
อันนี้อยากห่างแหน่อยู่บ่เป็นหยัง ห่างจากไม้แหน่อยู่บ่เป็นหยัง ก็สิได้เรื่องสิ
นกงามอยู่นกตัวงาม
คันสิเสริมสปริงก็เจาะรู เจาะรูมื้อนี้แล้วก็เกี่ยวไหมเกี่ยวอีก อันนี้คือจบคลิปเนาะครับสปริง สปริงกันห่มแต่ผมว่ามันแข็งอยู่แล้วนี่ มีปัญหาดอก รถสปริงไปซื้อมาฟุตหนึ่ง20 บาทแต่บ่บอกร้านดอกว่าอยู่ร้านใด
ผู้เดียว โอ้กล่อง
เอานะครับจบคลิปสปริง เดี๋ยวผมสิไปโหลดแล้วก็สิลงให้เบิ่งไว้เลย